าพโดยรอบ ถ่ายแล้วนะ ดูดิแต่นี่ยังดียังไม่ได้โยน แต่ไม่รู้โยนระหว่างมาหรือเปล่า
บอกเรียนแม่ค้าพ่อค้าอย่าส่งแฟลชเอ็กเพรสนะคะ พนักงานค่อนข้างชุ่ยมาก
ไม่หรอก เป็นบางคน เป็นบาง บางสาขามากกว่า โอ้โห แล้วพี่แกเล่นแพ็คแก้วมาอย่างนี้เนี่ยนะ
อืมกิ้ง
อย่างนี้ต้อง โอ้เสียเวลาถ่าย เพราะต้องเช็คทีละใบเลยนะเนี่ย
กิ้งเป็นลูกขนุนไม่เป็นไรเงี้ย ผ่าแคลกแคลกเลย แต่ตอนผ่านี่แหละกูว่าหนาชิบเป๋งเลย โอ้ย คัตเตอร์ก็ไม่คมเลย
ไม่ใช่สิ
กรรไกรไหม
มีคมสู่ นี่ อันนี้ใบที่หนึ่ง เอา เอาเรียงไว้บนโต๊ะ
โหหนักเครียด
นี่นี่เรียงไว้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ต้องเคาะมากเดี๋ยวพี่
สิบใบอ่ะ
นี่ไงเป็นฝ้าฝ้าอ๋อมันเหมือนว่าเป็นฝ้าฝ้าเนาะ มันก็เลยแบบ
ว่าอะไร อ๋อ เออ พวกนี้เหรอ มันเลยถูก
อืมมันแบบว่าแบบเอ๊ะ
ของมีตำหนินิดหน่อย
อืมของมีตำหนิไอ้ช่างเลยกินเลย
เดี๋ยวลองดู
เอาสวยๆอู้อย่างนี้แก้วหลายร้อยเนี่ย
กว่าจะครบสิบอันน่ะพ่อ
กรรไกรเถอะผ่าปุ๊บกรรไกรตัดกรรไกรตัดเชื่อพ่อ
จริงเหรอไม่
จริง
กรรไกรมันมันจะเข้ากว่าเหรอ
ก็สืบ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 ไปเลย
แต่กว่าจะสืบได้นะ
โอ้ย
อ่ะ ใบที่สองไม่แตก แต่ว่าแก้วยังดีที่มันหนาหน่อยอ่ะ
เฮ้ยแต่นี้ไม่ไม่เป็นไรนะ
เป็นนิดนึง
อ๋อเป็นเหมือนกันอ๋อมันก็มีตำหนิอะแหละ
แต่เขาไม่ได้เขียนว่ามีตำหนิอ่ะ เราก็คิดว่ามันราคานี้อยู่แล้ว เราก็ว่าทำไมมันถูก
อือหือ กรรไกร กรรไกร
มัน เหนียวติด แก้วน่ารักเนาะ สาม
เอานู้นดีกว่ายากรรไกรสีน้ำเงินดีกว่า
อันนี้ก็ได้คมเหมือนกันแหละหมายถึงหมายถึงอันของยายให้มาเนี่ย
มัน อันนี้คือ ไม่อยากให้ปากมันเล็กเลย
แต่ว่ามันไอ้นี่ก็ช่วยดีนะ
อืมแล้วก็แล้วก็พอพอผ่าปุ๊บแหวกปุ๊บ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 แล้วไปเลยเร็วเลย สงสารคัตเตอร์มึงอันคนิดเดียวแหม เนี่ยแหวกได้แล้วเนี่ย ยายก็คอยลุ้นไปด้วยเลยนี่ลุ้นนี้ดีกว่ายายอันเนี้ยเบ๊ะเลยแตกแล้วเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูว่าล้างแล้วมันออกไหมไอ้รอยรอยพวกนี้
มันเหมือนเป็นรอยไฟอ่ะ รอยไฟตอนที่เขา
ก็เออ นั่นแหละ จริง
เดี๋ยวลองขัดขัด
รู้สึกอยู่ว่ามันมันมัน มันขุ่นๆเหมือนรอยโดนไฟอย่างว่า รู้สึก
ไอ้แตกก็ไม่แตกแน่ ทั้งแก้วหนาทั้งหอมไม่เยอะ
แต่เขาก็มาเป็นใบๆอย่างนี้เนาะไม่เหมือนตอนไออีกอีกรุ่นหนึ่งอีกร้านหนึ่งที่เราสั่งตอนอยู่นู่นอ่ะ อันนั้นมันจะมีลังมาให้ด้วยแต่ห่อเงี้ยมันน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
เพราะว่าอันอันของร้านนู้นอ่ะ
แต่วันนั้น
มันมันอยู่ในกล่องก็จริงนะแล้วห่อ bubble ก็คือห่อ bubble นอกกล่องอะแต่ถ้าในไอไม่ได้ห่อเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยพอเป็นตัวตัวอย่างนี้มันรู้สึกว่า มันแน่นกว่าแต่จะให้ดีเขาต้องหากล่องที่มันไซส์พอดีไม่ขอบแขกอะ
อืม อันนี้ไม่ค่อย มองปัดปาดไม่ค่อยเห็นอะ
สี่ หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ฉันกดมาสิบเอ็ดใบหรือว่าเขาเขาเขาเกินเขาแถมเขาอะไร หรือฉันกดมาสิบเอ็ดใบจริง
แต่แต่ใบ ใบนี้มันจะเยอะนิดนึง
หรอทำไมฉันนับเป็นไงเป็นเจ็ดห้าสองสี่หกเออว่ะครบแล้วไม่เกิน นับผิดเอง
ไม่ได้เรื่องนะยาย ลูกยาย เริ่มแก่แล้วแปลว่านำละนำตาไปละ
ยังไม่โยนเลยไม่แตกอะไรแสดงว่ามันฟ้าฟ้ายังไงต้อง
เดี๋ยวต้องขัดขัด ต้องหาชั้นวางแก้วแล้วล่ะเธอ ถ้ามาเต็มขนาดเนี้ย มันซ้อนกันไม่ได้ด้วยแก้วพวกนี้
แก้วเดอร์ตี้ แต่มีหมามันก็ดีอย่างเงี้ยนะ
ช่วย
หมาพอพอมีคนขี่มาหน้าบ้านหมาเห่าก่อน
เอากันละ
ถ้าหมาไม่เห่าจบเลย วันนี้ไม่ทันแน่เสียวต้องมานั่งลุ้นกัน แต่ถ้าโยนไม่แรงมากก็ห่อมาท่านี้ก็ยังพอ ยังพอมีลุ้นกันอยู่ แต่มันก็ไม่ควร ไม่ว่าอะไรมันก็ไม่ควรโยนอ่ะ ไม่แตก สิบใบเรียบร้อยไม่แตก